เจไดรีวิวครับ สวัสดีครับวันนี้จะพารีวิว ไปที่โรงแรมฟลอร่า ครีค
ไปกันเลย อ๋อไหนพาไปสิครับ ว้าว อืม บรรยากาศโรงแรม
มีออกมาด้วย
มีผลไม้ด้วย ผลไม้ให้เราด้วย มีโซฟา เตียง วันนี้เป็นเตียงคู่ อือหือ แล้วก็ห้องน้ำ มีอ่างอาบน้ำให้ด้วย พาไปดูข้างนอกสิครับ ตรงระเบียงสิลูก
คนเดียว
เออระเบียงเปิดสิ ทืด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  อ๋อ มีระเบียงให้นั่งเล่นชมวิวที่สวนด้วยนะ นี่ ไปเปิดดูกันดีกว่า
มาดู
ตรงนี้ ใช่ไหมอุ๊บ อ้าว มาแล้ว อ๋อ อากาศดีนะ
โอ้เห็น
อ้าว ห้อง พ่ออยู่ข้างๆนี่เอง อ่า ดูสิ
แล้วชมยังไม่มาเหรอ
มาแล้ว
เอาไม่ได้มาด้วยกันเหรอ
อื ม ไปไปดูต่อกัน ซึ่งห้องนี้ก็ราคาประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ อืม ห้องกว้างใหญ่ อ้อ ที่สำคัญห้องนี้ เปิดไปเจออีกห้องหนึ่งได้ด้วยนะ ประตูตรงนี้ ชึบ ว้าย
สวยพอด้วย
นี่ นี่อีกห้องหนึ่ง <laughs> ห้องอาติ <laughs> นี่เตียงใหญ่ แน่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  คล้ายๆกันแต่ว่าข้างหลัง จะตรงระเบียงจะกว้างกว่า นี่ ตรงนี้ นี่มีเก้าอี้ใหญ่กว่าใช่ไหมครับ อืม โอเค แล้วจะพาไปดูที่บริเวณอื่นอีกนะ ห้องน้ำนะคะ อืม มีอ่างอาบน้ำให้ด้วย อ่า ไหน มีเด็ก <laughs> ตรงนี้ก็อาบ น้ำได้เป็นโซนแยกกัน โอเค ไปชมบรรยากาศกันครับผม นี่ ตอนนี้ก็ เป็นช่วงเย็นนะคะ อืม บรรยากาศรอบๆ อืม
ตอนนี้คือคืนเป็นแคมปิ้งนะครับ
อืม เป็นแคมปิ้งใช่ไหม อืม ข้างหน้านี้ก็จะมี ตรงนี้เป็นฟิตเนส
ตรงโน้นสระว่ายน้ำครับ
อ๋อ ตรงไหนครับ โอเค พาไปเลย ไปดูกันนะ อืม สระว่ายน้ำ อืม อืม
เก้าอี้อยู่ในน้ำด้วย
มีเก้าอี้อยู่ในน้ำด้วย ใช่ เออสวยมาก แต่ลงไปตอนนี้น่าจะหนาวนะเนี่ย
ข้างหน้าเป็นสะพานครับ
อ่า ข้างหน้าเป็นสะพาน อืม <laughs>
ยัง
อืม นี่แล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นสระว่ายน้ำ นี่เชื่อมต่อกัน กว้างมาก อืม ตรงนู้น ตรงนู้นเป็นทางลง ไหนครับ อ๋อ มีทางลงไป ในแม่น้ำด้วยนะนี่ เขาให้ลงหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกัน อืม swimming pool ตรงนี้ ก็มีชิงช้า ตรงนี้ นี่ไงทางลง นี่ไง เราจะค่อยๆลงกันไปนะ ตรงนี้ทางนี้ลูก อืม ไป ลงมา ตุ่ม ไป ชึ้ง อืม ว้าว <laughs> สวยมากเลย นี่ไง <laughs>
ว้าว
นี่สวยมากอ่ะ กลางคืนน่าจะสวยเพราะว่าเห็นมีไฟประดับอยู่ด้วย กลางคืนเขาคงเปิดไฟอ่ะ อืม เป็นสะพานไม้
พานเหล็ก
ได้ยินเสียงน้ำ
พานสะพาน
อะไรนะครับ
เล็ก
ฮะ
สะพานเล็ก
สะพานเล็กอ่ะ อืมกลางคืนแล้ว มืดแล้ว <laughs> กำลังจะไปทานข้าวกันนะคะ <laughs>
ถ้าเร็ว
อืม แคมปิ้ง เขาจุดไฟแล้ว ไปดูสิ
มันเป็นไฟหลอกใช่ไหมหรือว่ายังไงวะ
ไม่รู้ ลองไปดู
เพราะว่าไฟหลอกนะมันเขาไม่มีควันเลย yes ไฟหลอก
ฮะ
ไฟหลอก
อ๋อ
ทำให้ดูเหมือนเป็นโคมไฟ
อ๋อ ใช่ <laughs> โอ้อย่างนี้ก็เอามัส
ไม่ไม่อุ่น
มัสเมลโล่มา
หาย่างไม่ได้
ปิ้งย่างไม่ได้เลยเนี่ย <laughs> ว้าว เห็นไหมอยากดูไม่ใช่เหรอ เขาเปิดไฟแล้วเป็นยังไงล่ะฮะ <laughs> นี่นะคะ บรรยากาศตอนกลางคืนเขาเปิดไฟแล้ว
อืม
นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่
อากาศเย็นมาก <laughs> นี่ โอ้ ทางนู้น มีไฟคริสต์มาสด้วย
เห็นอะไรสีแดง
หืม
อะไรสีแดง
อะไรสีแดง ทำเป็นไฟอะ เป็นโคมไฟอะ เนี่ย อืม คือ ถ้ามาจริงๆแล้วมันสวยมากอะ ถ้าอยู่ เนี่ย อ่า เดี๋ยวเราค่อยๆเดินกันต่อนะคะ มาถึงแล้ว <laughs> สวยไหมครับ สวยเนาะ โอ้ ดูสิ ไหนจะได้ยืนตรงนี้หน่อยสิครับลูก ไหนจะได้เดินเข้าไปอยู่ตรงกลางนั่นแหละ แต่อย่าไปจับมันนะครับ เอออยู่ตรงกลางนั่นแหละครับ โอเค นี่ <laughs> อ่า ใกล้ไปใกล้ไป โอเคอ่ะดูไกลๆบ้างจุ้งดูสิ มีมุมกว้าง อืม นี่มีสีแดงด้วยนะคะ ลองเดินไปดูสีแดงนี่สิครับลูก น้อง ลองดูสีแดงสิ
ที่เดินทาง
อืม นี่ไง ว้าว อืม สวยนะเนี่ย นั่งเก้าอี้สิครับ นั่งเก้าอี้เลย
อุโมงค์
อะ
อุโมงค์
อ๋อเป็นอุโมงค์ใช่ใช่ใช่ อ๋อมีอุโมงค์ตรงนู้นด้วย อุ้ยไฟกระพริบไฟกระพริบ <laughs> อุ้ยไฟกระพริบ <laughs> ว้าว ตรงนู้นมีอุโมงค์ด้วยนะ เขาถ่ายรูปกันอยู่ครับมีคนถ่ายรูปอยู่ในอุโมงค์ อืมเดี๋ยวเรารอเขาถ่ายเสร็จก่อนแล้วเราก็ ค่อยไปดูบ้าง
ไปลอดอุโมงค์กันเลยครับ พูด
อ๋อ ถึงมีสองอุโมงค์ มีสองอุโมงค์เดินไปเลย
สองอุโมงค์
อีกอีกอันนึง
อ๋อ
โอ้ <laughs> อืม หนาวอ่ะ อากาศเย็นมาก จึงใครมา อ้าวพ่อ <laughs> ไปเลยพาพ่อเลย นี่เป็นบรรยากาศร้านอาหารนะคะเดี๋ยวเรามา ทานข้าว เย็นกันที่นี่อืม มืดไวมากอะเมื่อกี้ยังแบบมีแสงอยู่ อืม เฟื่องฟ้า ชุบ
หรือว่าโต๊ะนี้ หนูจอดไว้ป่ะไม่ได้จอง
ก็ ขี่เลย จะได้ขี่เลย
ต่อโต๊ะสักตัวหนึ่งได้ไหม อ่ะนั่ง อ่ะพ่อนั่งด้วย
<laughs> อืมบรรยากาศข้างใน ไหนครับ อ๋อมี bean bag ด้วยฮะ อืม เป็นอาหารไทยนะคะ นี่เมนู อาหารไทยอาหารเหนือ กินอะไรกันดีเนาะ ไปถ่ายรูปตรงนี้ไหมครับ ไป พ่อครับ ว้าว อืม เฟื่องฟ้า ที่มา อืม ฟ้า
ฝากติดตามเจไดด้วยครับ